สวัสดีครับ
สวัสดีครับสบายดี
สวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่แพนจะมาโชว์ลูกคอเนาะน้องเนาะ
แมนแมน
โชว์ลูกคอเพลงที่เพิ่นแต่งเองเด้อพี่น้องบ่ได้มีลิขสิทธิ์หยังเนาะล่ะเนาะ
แมน
เป็นเพลงที่บ่แพนเราแต่งด้วยความสามารถเนาะเฮาเล่าเองพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าคันในมีแต่คำร้อง แต่คันในมีทำนองกับดนตรีใส่เนาะ
แมน
สิร้องให้ฟังสดๆซะก่อนพี่น้องเดี๋ยวจังสิไปคลิปหน้าจังสิไปใส่ดนตรีให้พี่น้องฟัง
แมน
ให้ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ความฝันของผู้ชายคนนี้เด้อพี่น้อง ผู้ชายคนนี้มีความรักในเสียงเพลงหลงไหลคลั่งไคล้เวลาได้ร้องเพลงคนฟังมีความรู้สึกจังไดแบน
รู้สึกว่าดีใจ
รู้สึกว่าดีใจเนาะ
แบบให้คนทั่วโลกได้รับฟังนะ
อืม
แบบมันมีความ ดีใจนะลุง
ครับ แต่ว่าบ่าวเพชรสิบอกว่า ถึงน้องเขาสิเว้าติดอ่างแต่ตอนร้องเพลงนี่เรียบเลย
ครับ
บ่ได้ติดอ่างนะพี่น้องติดอ่างแต่ตอนพูดคำเดียวมื้อนี้มีเพลงหยังที่มาร้องให้พี่ให้น้องฟัง
เพลง อ้ายถืกเท
อ้ายถืกเทนี่คือเป็นเพลงเกี่ยวกับอีหยังความรักหรือการต่อสู้
พี่น้อง แบบความฮักแบบว่า ความฮักผู้ชายกับผู้หญิงอะนะ
เอาผู้ชายกับผู้หญิงแบบ
ฮักกันแล้ว
อกหักหรือสมหวัง
อกหัก
ผู้หญิงหรือผู้ชายอกหัก
ผู้ชายอกหัก
ผู้ชายอกหักเนาะ
แม่น
เอาพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจเด้อสิร้องตอนนี้เลยบ่ครับ
แม่นแม่นแต่ก็
เอาลองให้พี่น้อง
บ่าว จินักสิร้องในปึ้มเดียวน้องเด้อแต่ว่าก็ยังบ่คล่องอะนะ
ยังเขียนใหม่อยู่
เออ
ที่แรกจริงๆเพลงนี้นี่คือได้ยินว่าแต่งให้ผู้หญิงบ่แม่นบ่
แม่นแม่นแต่ว่า
แต่มาแก้เนื้อหาให้ผู้ชายร้อง
เป็น ผู้ชายร้องพี่น้อง
เอาลองให้ฟังเลย
เอาฟังกันได้นะพี่น้องเด้อ
บ่หลายสิเหม็นเม็ดกระถินน้ำปากลุง
ถ้าน้องบ่ฮัก เป็นหยังน้องจึงบ่บอก น้องเข้ามาหลอก ให้ฮักแล้วก็จากไป วันนั้นก็ยังฮักกัน วันนี้น้องมีคนใหม่ อ้ายก็เจ็บหัวใจ แท้เด อ้ายถืกเท ในวันที่น้องมีคนอื่น มันแสนสะอื้นก้ำกลืนในหัวใจ ความเจ็บแบบนี้ มันบอกกับไผบ่ได้ เจ็บอยู่ข้างซ้าย มันบ่ถึงตายดอกนา ความฮักที่คาดหวังไว้ สุดท้ายก็ต้องจากกัน อ้ายหมดความสำคัญน้องเลยเหมือนห่าง ถ้าน้องเลือกทางถูกแล้วอ้ายคงต้องเดินอ้างว้าง หมดหนทางที่จะลังไว้คงบ่อยู่ ขอให้น้องไปดีเด้อลา ส่วนอ้ายนี่นาสิกินน้ำตากะซ่าง ถ้าน้องไปดีมีความสุข อ้ายก็ยอมหลีกทาง อ้ายต้องทนอ้างว้าง เดินทางสายเก่า ขอให้ฮักของเฮา จบลงด้วยดี
เออ เก่ง เก่ง เก่ง
จบไปเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ายังร้องบ่ได้
ม่วนม่วน ขนาดว่าร้องสดเด้อนี่พี่น้อง อันนี้มันร้องสด เฮาบ่ได้ผ่านการอัดเสียง แล้วก็คันได้มีดนตรีมาประกอบ ถ้ามีท่อนโซโล่ ท่อนหยังเข้าไป แม่น มันก็สิเพราะพี่น้อง แนวเพลงนี้ก็เป็นเพลงแบบบ่เร็วบ่ช้าเนาะ พอดีเนาะ
แบบซะเป็นเพลงสไตล์อินดี้เนาะลุงเนาะ
อินดี้เนาะ เป็นอินดี้ครับ แบบบ้านๆ เฮาเนาะ
เฮาร้องก็ยังบ่คล่องปานใดพี่น้อง แต่ร้องให้ทำนองเนื้อหาเพลงให้
แม่น
เป็น FC ถ้าฟังกันนะพี่น้อง
แม่น ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ความฝันของผู้ชายคนหนึ่งก็เด้อพี่น้องเด้อ ถึงมันสิคันได้เพราะปานใด แต่ก็ฝากกำลังแรงใจว่ากล่องเสียงและลูกคอเฮาก็สามารถหัดขึ้นไปได้ คัน
ครับผม
พยายามหัดร้องหัดไปเบิ่งจากนักดนตรีนักร้องที่เพิ่นเป็นต้นแบบเฮา แล้วก็ฝึกฝนนำเพิ่นเนาะ มีความพยายาม เฮาก็เป็นกำลังแรงใจให้น้องแพนคนนี้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ลุงเพชรได้ยินว่าเพิ่นมักร้องเพลงมาแต่ใดแล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่งได้มาสัมผัสตัวจริงก็รู้สึกว่าเพิ่นมีความตั้งใจ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องสาวลาวบ่าวอีสาน หรือว่าผู้ใดผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี่ก็ฝากสนับสนุน สนับสนุนก็คือกดไลค์กดแชร์เบิ่ง กดติดตาม ซับสไครบ์ช่องหยังก็ได้
ช่องครัวคนลาว
สาวไทบ้าน
ครับผม
ครับ เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมีเสียงดนตรีมาใส่ประกอบ อันนี้เพลงแต่งเองนะพี่น้อง
ครับผม
จากมันสมองของผู้ชายคนนี้ แต่งเอง เขียนเอง ร้องเอง แต่ว่าขาดแต่การเรียบเรียงกับดนตรีเนาะ
ครับ
เอา สำหรับคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ
เอาลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย